โครงการดาวเทียมNAPA-1ของกองทัพอากาศไทยเกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ และความตั้งใจที่จะยกระดับขีดความสามารถของประเทศในด้านการสังเกตการโลกจากอวกาศ ทั้งเพื่อความมั่นคงของชาติ และเพื่อการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ไม่ได้มาจากการสร้างจรวดหรือเครื่องจักรขนาดใหญ่ แต่เกิดจากการตระหนักว่าการปกป้องประเทศ และการบริหารจัดการภัยพิบัติในยุคปัจจุบันจำเป็นต้องมี สายตาที่มองไกลออกไปเหนือขอบฟ้าเครื่องมือสำคัญที่สามารถให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำก็คือดาวเทียม ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยไม่ต้องพึ่งพาภาพถ่ายจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปในระยะเริ่มต้นของการวางแนวคิด ผู้วางแผนของกองทัพอากาศไทยได้หารือถึงรูปแบบของดาวเทียมที่ประเทศสามารถสร้างและใช้งานได้ โดยไม่เกินขีดจำกัดทั้งด้านงบประมาณและทรัพยากร โครงการดาวเทียมขนาดใหญ่แบบที่ประเทศมหาอำนาจใช้กันอาจมีสมรรถนะสูง แต่มีค่าใช้จ่ายและความซับซ้อนเกินกว่าที่ประเทศไทยจะดำเนินการได้ในเวลานั้น ดังนั้นแนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมขนาดเล็กหรือที่เรียกว่า cubesat และ nanosatellite ซึ่งมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา แต่สามารถติดตั้งระบบถ่ายภาพและเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพได้อย่างน่าทึ่งการพัฒนาNAPA-1เริ่มเป็นรูปธรรมเมื่อกองทัพอากาศไทยจับมือกับบริษัท USC เซลฮูซิสเวงเล็บเปิด ISISPACE วงเล็บปิดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบและผลิตดาวเทียมขนาดเล็กให้แก่ลูกค้าทั่วโลกความร่วมมือครั้งนี้ทำให้ไทยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ แต่สามารถใช้โครงสร้างดาวเทียมที่ผ่านการพิสูจน์แล้วพร้อมปรับแต่งให้ตรงกับความต้องการของภารกิจไทย จุดยืนของโครงการนี้คือจะต้องเป็นดาวเทียมที่ใช้งานได้จริงส่งข้อมูลที่มีประโยชน์ได้ทันที ไม่ใช่แค่ดาวเทียมสาธิต เพื่อโชว์เทคโนโลยีชื่อNAPAมาจากคำว่า Nanosatellite for Public Protection หรือ Disaster Relief หรือ ดาวเทียมขนาดเล็ก เพื่อการปกป้องประชาชนและการบรรเทาสาธารณภัยชื่อที่ตั้งขึ้นนี้สะท้อนถึงวัตถุประสงค์สองด้านของภารกิจจอ นั่นคือด้านความมั่นคงทางทหาร และด้านการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมประเทศไทยเผชิญกับภัยธรรมชาติมากมาย ทั้งน้ำท่วมภัยแล้งและไฟป่าตามฤดูกาลดาวเทียมที่สามารถให้ข้อมูลภาพถ่ายแบบเรียลไทม์จะช่วยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการสอดแนมและตรวจการเพื่อความมั่นคงของประเทศในด้านการออกแบบNAPA-1ถูกสร้างบนโครงสร้างมาตรฐานcubesatขนาด 6U ซึ่งมีลักษณะเป็นโมดูลขนาด 10 คูณ 20 คูณ 30 เซนติเมตรต่อ 1 ยูนิต และประกอบเป็น 6 ยูนิตเพื่อเพิ่มพื้นที่ติดตั้งอุปกรณ์ภายในภารกิจหลักของดาวเทียมคือการถ่ายภาพจากอวกาศ โดยติดตั้งกล้องถ่ายภาพหลัก 2 ชนิดกล้องตัวแรกคือแกคอมียูที่พัฒนาโดยบริษัท scsspace จากแอฟริกาใต้ สามารถถ่ายภาพสีความละเอียดประมาณ 39 เมตรต่อพิกเซลเหมาะสำหรับการสำรวจพื้นที่กว้าง การติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และการสอดแนมเบื้องต้นกล้องอีกตัวคือ TriScape 100 จากบริษัทเซมพิแซนซึ่งเป็นกล้องต้นแบบสำหรับทดสอบการใช้งานในอวกาศ มีความสามารถถ่ายภาพที่ความละเอียดสูงถึงประมาณ 5 เมตรต่อพิกเซล แม้ในแนพลบหนึ่งกล้องนี้จะถูกติดตั้งเพื่อทดลองสมรรถนะ แต่ก็ถือเป็นการปูทางสำหรับดาวเทียมรุ่นถัดไปที่จะมีขีดความสามารถสูงขึ้นในกระบวนการสร้างและทดสอบ ดาวเทียมต้องผ่านการตรวจสอบทุกระบบอย่างละเอียดตั้งแต่ระบบควบคุมทิศทาง ระบบสื่อสาร ระบบจ่ายพลังงาน ไปจนถึงระบบจัดเก็บข้อมูลก่อนการปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศNAPA-1ถูกนำไปทดสอบในสภาพจำลองการสั่นสะเทือนของการปล่อยจรวด และการทนต่อสภาพสุญญากาศและอุณหภูมิสุดขั้วที่พบในวงโคจรโลกกระบวนการนี้ใช้เวลาหลายเดือน และเผชิญกับความล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งส่งผลให้การผลิตและการขนส่งอุปกรณ์ล่าช้าโอกาสในการปล่อยดาวเทียมมาถึงเมื่อ arianespace เปิดภารกิจปล่อยจรวดเมกะเที่ยวบินV16 จากศูนย์อวกาศกิอานาฝรั่งเศสในอเมริกาใต้เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2563 ภารกิจนี้เป็นการปล่อยดาวเทียมหลายดวงจากหลายประเทศขึ้นสู่วงโคจรพร้อมๆกันทำให้ค่าใช้จ่ายในการปล่อยถูกแบ่งปันระหว่างผู้ใช้งานหลายราย หลังการปล่อยดาวเทียมNAPA-1ถูกส่งเข้าสู่วงโคจรแบบดวงอาทิตย์สมมติวงเล็บเปิด self-synchronous orbit วงเล็บปิดที่ระดับความสูงราว 445-448 กิโลเมตร หลังจากเข้าสู่วงโคจรดาวเทียมเข้าสู่ช่วงทดสอบระบบหรือก็มีบิมิวเฟสเพื่อให้แน่ใจว่าทุกระบบทำงานได้อย่างถูกต้อง วิถีโคจรแบบ self-synchronous ทำให้ดาวเทียมบินผ่านพื้นที่เดียวกันในเวลาใกล้เคียงกันทุกวันซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายภาพที่ต้องการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่ ภาพถ่ายจากกล้องแต่ข้อถูกใช้ในการเฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมวัดความเสียหายจากภัยแล้งและตรวจสอบพื้นที่ไฟป่า ขณะที่กล้อง TriScape 100 แม้เป็นเพียงการทดสอบ แต่ก็แสดงศักยภาพของการได้ภาพความละเอียดสูง เพื่อนำไปใช้ในอนาคตข้อมูลจากNAPA-1ถูกส่งลงสู่สถานีภาคพื้นในประเทศไทยจากนั้นนักวิเคราะห์ของกองทัพอากาศและหน่วยงานพลเรือนจะทำการประมวลผลเพื่อนำไปใช้จริง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยสนับสนุนการตัดสินใจอย่างรวดเร็วในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยและด้านความมั่นคง ตัวอย่างเช่นใช้ระบุตำแหน่งไฟป่าเพื่อตัดสินใจวางกำลังเจ้าหน้าที่ใช้ติดตามการเคลื่อนที่ของเรือในน่านน้ำไทย หรือเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนที่มีความอ่อนไหวระบบของดาวเทียมยังมีความสามารถควบคุมทิศทางเพื่อเล็งกล้องไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำ ใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบพับกางเพื่อผลิตพลังงานให้กับแบตเตอรี่ที่ใช้ในช่วงที่ดาวเทียมอยู่ในเงามืดของโลก และใช้ระบบสื่อสารคลื่นวิทยุเพื่อรับส่งข้อมูลและคำสั่งกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นตลอดภารกิจNAPA-1ได้พิสูจน์คุณค่าของตนทั้งในด้านการช่วยเหลือประชาชนและการเพิ่มศักยภาพทางทหารโครงการนี้ยังเป็นเวทีฝึกทักษะให้กับวิศวกรและผู้ปฏิบัติงานดาวเทียมของไทย ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโครงการดาวเทียมรุ่นถัดไปที่มีขีดความสามารถสูงกว่าเดิม แม้จะมีอายุการใช้งานออกแบบเพียง 3 ปีแต่ประสบการณ์และองค์ความรู้จากNAPA-1ได้สร้างรากฐานให้ประเทศไทยก้าวต่อไปสู่การพัฒนาดาวเทียมด้วยตนเองอย่างเต็มรูปแบบ และยังเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศที่มีงบประมาณจำกัดก็สามารถมีขีดความสามารถด้านอวกาศที่มีคุณภาพได้ หากมีการวางแผนที่รอบคอบความร่วมมือที่เหมาะสมและเป้าหมายที่ชัดเจนนาง